ลาออกแล้ว
เอาแล้วย้ายแล้วย้ายแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้เราเรานี่เห็นแก่เงินนะ
มีคนมี มีคน มีคนจ้างแพงกว่าเจ้าไง
เรานี่ไม่เห็นแก่เงินนะ ฮะ
มีคนจ้างแพงกว่าเจ้าคอยก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีสำหรับคอย
มีคนจ้างจ้างแพงกว่าเจ้า
มีคนจ้างแพงกว่า
เออ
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 ด่วนย้าย
คอยเลือกสิ่งที่
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่
แล้ว
ดีสำหรับ
จ่ายไปสองพัน
โอ้ยมันยังบ่ครึ่งเขาเลย
ยังบอกเครื่องเลย
เออยังไม่ขึ้นเอา
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับเอามาและบ่
มาแล้วครับ ตกรอบแล้ว
ตกรอบแล้วอ้าวสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
เขาจะไปไหน
สาวน้อย
ก็จะไปเล่นน้ำยุ่งถามอยู่ไปน้ำเขา
ไปไหมอุดร
ไปเล่นน้ำแล้วก็ไปเบิ่งหนัง
ฮะ
อยากไปก็เรียกแต่ตัวเนาะ
ดูหนังอีกแล้ว
แต่แม่บ่ได้ไปนะ
ที่หยด
ไปไปด้วยกันเนี่ย
เอาเขาไม่ได้ไปดูที่หยด
แต่ว่าไม่มีชุดนะ
ไปเอาดิ
ไปเอาอะไรเพิ่งกลับมาจากบ้านเมื่อกี้เหมือนกัน
ก็แล้ว ก็แล้วแต่ไหนอยากไปก็ไปมืออื่น
อุดรนะ สวยนะ ที่อุดรน่ะ
เทอมเนี่ยนอนเหรอ
ใหญ่มาก
เอาไปลาลาปุ๊ลาพี่หมิวอะ
เคลียร์ของอ่ะ
จะกลับแล้วกลับ
น้องอ้อกลับแล้วนะ
เอาเสร็จเมื่อเล่นเปล่า
มาไม่เจอ
เออกลับ
เลยกลับเลยเนาะอืม
จี
เดี๋ยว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 ปีหน้ามาเป็นภาระอีกนะนะปุ๊บอก
ปีหน้าเลยบอก
ไม่ไม่ต้องปีหน้าหรอก
เมษาเลยเนาะ
เทอมหน้าเนาะ
เมษากับปีนาตัว
เทอมอ๋อปีหน้าเออใช่แมนแมนเออ
ษา
เดี๋ยวปีหน้าน้องต้นอ้อจะมาเป็นภาระนะปุ๊อีกนะ
จะมาเป็นภาระบอกแน่ใจนะว่าจะเจอกัน
อ้าวโอ้พ่อจะไล่ออกแล้วลูกพ่อลืมไป
เออ จะไล่ออกอยู่
เออ
ดูเมื่อคืน
คิดถึงขั้นไล่ออกแล้วนะพี่น้อง
ไล่ออกทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว
บอกเขาบอกว่า
ไล่ ปุ๊ออกแล้ว
ทำไมทำไมคิดสั่งแล้วทำไมพูดถึงท้ามันอันตรายไปปีนทำไม ต้น ไอ้กกอกนะมันอันตรายถ้าตกลงมาจะทำยังไง เออเขาใช้กำลัง
กกอกสั่นสะเทือน
ก็บอกก็บอกว่าสิไม่ได้ค่ะเขาเขาเป็นเจ้านายค่ะบอกว่า
กำลัง
ปุ๊ปุ๊
อ่ะ
ปุ๊นี่ไปจริงๆเหรอ
ไปจริงๆ
คนปีนได้ห้าร้อยแต่คนสั่งได้หกพัน
เออ
น้อยเนื้อต่ำใจอะไร เอ็ดคิด
ก็ใช้หนูขึ้นกกอก
เจ้านายเดิม เจ้านายเดิมเปล่าเอา
เอาก็บอกใช้หนูขึ้นกกอกเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ย
โอ้ใช้งาน
เออ
ใช่
เยอะไปแต่เงินก็ให้น้อยใช่ไหม
คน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 ปีนพี่เสือคนปีนได้ห้าร้อยคนสั่งได้หกพัน
ฮะ
โอ้
เออ คนปีนได้ห้าร้อยอ่ะ มันสมควรไหมล่ะ
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานที่ปีนเมื่อวานนี้.
เออ